ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว สวนลุงเล็ก แม่มึงนี่ หมู่หาย มีหม่องบ่เนาะ คนเยอะมาก โอ้โห มันจะมีไหมเนี่ยที่เนี่ย ลี มีที่ไหม ตาย ไปใส่ต่อเฮา ว่า โอ้ย ตาย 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 คน พี่น้อง คน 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 บ่มีที่ ปื๊ด แม่กู คน มีเหรอ มี